ลวงสูตรลวงสูตร
ย้ายหกเว้ย
ใส่ได้เลยปะ
โอ้ยขนมครกไงขนมครก ขายขนมครก
อุ้ยมันสุกแล้วอะเอาไฟไปที่
ใจแม่นี่ โอ้ยมือใส่เลยมึง
เออหยิบเลยแล้ว
นี่ไม่ต้องใส่อะไรบ้างวะ
น้องต้องเบาไฟไหม
เบาไปแล้วเบาไปแล้ว แล้วไอ้พวกนี้ใส่ด้วยเหรอ
ไหนหมด
เออใส่ไปเถอะ ไอ้อันปลาไว้ลอยไว้โรยอันสุดท้าย
แล้วนี่เลยนะใส่เลย
โอ้โห
ใส่ต่อเลยไหม
โอ้ย
สักพักสักพักหนึ่งสักพักหนึ่ง
เฮ้ยมันต้อง
ดูสุดจากเมืองโอซาก้า
เอาแบบว่าคุกๆอ่ะ
ยังไม่นั่นเลย
เป็นลูกกลมๆก่อน
ต้องใส่นี่ก่อนดิป่ะวะใส่ทับที่นี่ไปก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่มีใครถาม
อีกหน่อยนึงเนี่ยให้มันเต็มเต็มให้มันเต็มเต็มอ่ะให้มันเต็ม
มันจะไหม้ข้างล่างแล้ว
เออได้ไหม
มันต้องบอกว่า
ทำไงหรอไอ้นี่มันใส่ไปแล้วอ่ะแล้วหมุนยังไงอ่ะ
หมุนใช่ไหมหมุนใช่ไหม
ต้องร้อนๆเลยเหรอ
โอ๊ยร้อนกระเด็นแม่ง
ต้องร้อนๆเลย
หมดไอ้เหี้ยของทำให้ดูอันหนึ่งนี่
เอาแป้งแป้ง
แป้งแป้ง ใส่เข้าไป
ใส่อีกเหรอ
ผมราด
ราดให้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อให้เต็มเลยเหรอ
น้องไม่บอกแต่ตอนยก
ไม่บอกอย่างนี้เลย
เดี๋ยวมันไม่กลม
อ้าว
มันจะได้ครึ่งเดียวไง
น้องน้องจะทำหกดิ
ไม่ดูเลยนะ
เสียดาย มันต้องหกใช่ไหม
มันต้องหก
ไม่
มันจะไม่กลม
ล้างเตาไงลำบาก
ไม่เป็นไร
นี่ตรงกลางตรงกลาง
เปิดแก๊สปะ
สนุกอ่ะ
ทำไมเตาอ่ะ
เอาอีกแล้ว จับได้เลย
เอาให้อันนี้รอดกันนะ
มันยังไม่ทันแข็งเลยมันจะกลับมา
มันต้องให้กำลังดีๆเห็นเมื่อกี้เห็นข้างล่างไหมอยู่
ไม่แล้ว
ไม่บางอัน
รสช็อกโกแลต
ก็เลยกรอบๆไง
จริงๆกินกรอบๆอร่อย
น้องก็อร่อยหมดนะพี่ก็เห็นน้องอร่อย
บางเมื่อกี้เขายังบอกเลยอะไรไม่อร่อย
ได้เลยปะได้ยัง
หมุนเลยฮะ หมุนเมื่อไหร่ก็บอกเลยนะ
นี่มันแบบทำแบบเร็วๆอะแบบว่า
หมุนแล้วมันจะกลมได้ไงวะ
ก็นี่ไงเขาหมุน
เอ้าไม่เคยเห็นเขาทำเหรอ
ไม่เลยนี่เขา
ไม่เคยเห็นเขาทำเหรอ
มันจะแบบหมุน
เออมันก็แบบ
กลม
ทอดไปเรื่อย
ขอบคุณนะคะ
ๆยัง
ให้
ทำให้
やってみせてくださいませんか見たい見たい本番
เขาจะถึงไหมอ่ะ
อย่าข้าวหล่นเลยไหมสนุก
แล้ว
อะไรก็ไม่ได้
<laughs>
หาย
เอาละเอาละ
ถ้าทำไม่นี่อายกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
นี่เห็นไหม
ครั้งแรกฮาจิเมเตะ
สั่งมาแก้มือของเรา
ที่ใช้ไม่ได้นะ
ฮะ
ใช้ที่นี่นะ
ฮะ
เดี๋ยว อ๋อ
อ๋อ
เอาทำตามเขาอ่ะ
ช่วยกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ กูเมน กูเมนอะไร
เดี๋ยวมึงคุยสิ
เออเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอ่ะ
อะไรวะมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
まだひっくり返せないです
ใช่ใช่ อ๋อ
อ๋อให้ดูก่อนว่าไหม้หรือเปล่า
ไม่ได้มาตรงทองหล่อมา
อ่า ไม่เข้าใจ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อให้ข้าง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 
ยังเลยยัง
ต้องแบบว่าเขี่ยๆรอบๆ
ยัง
ขอบๆอย่างนี้ป่ะ
ยัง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 
ไอเดียมีที่จอดรถปะวะ
ไม่มี
ใครมีอ่ะ
มีข้างในอ่ะ
มันจอดในซอย
จอดมันมีเวิร์กข้างในไม่รู้อ่ะ
อย่างงี้เหรอ
เออเออเออ
26 26
ใครมา
แอมแอม
เออ
จะมาเลยเหรอ
อ๋อมากระจับนี่กัน
ไอ้
ทาวายะทาวา
เอาแล้ว
Tawaraya ใช่
Tawaraya
แนวแบบว่า
อยู่ติดกับโรงแรม
นาเบะมันต้มๆไม่บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ต์ไปข้างๆมึงเลยมาตอนอิ่มแล้วไปข้างๆ
อันนี้ไม่สุกเลย
อันนี้ไม่สุกเลยอ่ะ
ต้องปล่อยไว้ก่อน
จิ้มจิ้มแบบ
ลงข้างล่าง
นี่โอ้โหเท่ว่ะ
ทำยากกันนะ
ต้องใช้สองมือเว้ยหลังจากที่
มันคนละอันกัน
นี่ต้องอย่างนี้
อันนี้ไม่สุกนี่
ก็ใช่ไงก็ดูอันไหนสุกก็นั่นเลย
เฮ้ยยังไม่สุกเลยยังไม่สุกเลย
อันกลางๆอะสุกแล้ว
เอออันนี้ไม่สุก
เอาใครจะเป็นเหยื่อรายแรก
เฮ้ยรอให้สุกก่อนแก
อันกลาง
อันนี้ก็ยังไม่สุกไว้ก่อนดิ
นี่อยากกินแล้วใช่ไหมมึงแอมจะมา
ไฟมันก็สุกแล้วนี่
แอมเป็นตัวอย่าง
ไม่ไฟมันดับอ่ะ
ไม่แล้วมันต้องมีซอสราดอะไรอีก
ก็จุดดิ
ทำไมอ่ะ
เหมือนเตาแก๊สป่ะ
อืม ทำไมเปิดทางนู้นน่ะ ผมอยู่นี่ อ้าวทางนี้ถูกแล้ว
อุ้ย ไฟเด้งเลยเมื่อกี้น้องเอาลงมาให้ยัง น้องสาวเมื่อกี้สั่งอูด้งไปอีกแก้วนึง ยังไม่มาเลย
กินอะไร อันนี้ เข้าบ้าน เออกูเอาด้วยอันหนึ่ง เอาแบบนี้
เฮ้ยเอานี้ด้วยเอานี้ เอาเนี้ย
อันนี้อร่อยปะแบบนี้อร่อย
อร่อยอร่อย
กินก่อนไหม
ทำไมอ่ะ
ทำอยู่
ป้าเอาข้าวปั้นอีกวะ
เอา
เอารสไหน
มีรสอะไรบ้างวะ
รสแบบที่
มีสามอันอะ
มีอะไรบ้างอะ
มีบ๊วยมีแบบนี้แล้วก็
แล้วก็ อย่างนั้นไม่อร่อยหรอวะ
มันก็อร่อย
อันนั้นมันจะเป็นผสมซ้ำ
ชิมกันไหม
เอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้นอะแบบกอยอะ Tawaraya
อันนี้เหรอ
สอง
อร่อยปะ
อ่ะพอละพอปิดยัง มาชิม
กินอีกเฮ้ยอร่อยดีนะ
อันนี้ยังไม่สุกเลยยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยต้อง เร่งไฟปะวะ
เรียนได้ลองทำมันเนี่ย
ทำไมไปกินมันจะไม่
แค่นี้อันนี้สุกแล้วแหละว่าเดี๋ยวไม่จะเละ อย่างนี้ต้องให้มัน
เออโหสวยงามว่ะ โอ้โหสวยงามสวยงาม
มันต้องคนตลอดเวลาเราเห็นที่ร้านกินดาวโกะ
ใช่ไหม
เอาว่าเราสองอันปะให้ดันจะกินนี่ว่าเราขอโทษอยู่
ปิดกันนะปิดปะ
ปิดดิ